จังหวัดสิงห์บุรีมีความพร้อมในการขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ในการรักษาพยาบาล
167 ในจังหวัดสิงห์บุรี ที่โรงพยาบาลอินทร์บุรีของเราของพวกเราในวันนี้ โครงการนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียนกับพี่น้อง ชาวจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดใกล้เคียงด้วยความเคารพว่า เป็นดำริของพระท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ที่ต้องการ เห็นพี่น้องประชาชนได้รับของขวัญ ตั้งแต่เทศกาลช่วงปีใหม่สากล และในปีมหามงคล ได้สอบถามผมและปลัดกระทรวงสาธารณสุขว่า กระทรวงสาธารณสุขจะให้ของขวัญอะไรกับพี่น้องประชาชน สิ่งที่เป็นคำตอบ ครับผมหมอชลน่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยคณะผู้บริหารทั้งจากส่วนกลางและก็ส่วนพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเขตบริการสุขภาพที่ 4 นะครับซึ่งประกอบด้วย8จังหวัด มาจัดโครงการพาหมอมาหาประชาชนที่โรงพยาบาลอินทร์บุรีแห่งนี้ในออกพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคมปี 2567 ครับเราทำโครงการทั้งหมดนะครับทั้งปี 57 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 46 นะครับทำเฉพาะวันหยุด โดยนำเอาแพทย์ที่มีจิตอาสาเป็นแพทย์เฉพาะทางนะครับมา ตรวจคัดกรองตรวจรักษาดูแลพี่น้องประชาชนที่เป็นโรคเฉพาะทางนะครับ เรากำหนดไว้ อย่างน้อยต้องมี 7 คลินิก หลักนะครับ 7 คลินิกหลักและให้แต่ละพื้นที่ไปดูว่าจะจัดคลินิกเสริมได้อย่างไรที่นี่จัดทั้งหมด18 คลินิกครับ คลินิกหลักเนี่ยเราเน้นมะเร็ง4คลินิกครับมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงมะเร็งท่อน้ำดีมะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงอันนี้เป็นตัวมะเร็ง4คลินิกนะครับเป็นการคัดกรอง และเราดูเรื่องของ โรคตากับ โรคฟันนะครับในเด็กและผู้สูงอายุ โรค
น่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายการดำเนินงานสาธารณสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุก กลุ่มวัย ให้บริการที่มีคุณภาพมาตรฐาน และมีความเชื่อมโยง โดยจัดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้บริการรักษาโรคที่ซับซ้อนในพื้นที่ห่างไกล ให้บริการพบปะกับประชาชน โดยในปี 2567 กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายขับเคลื่อน โครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยโครงการมีการจัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทางจิตอาสา ในพื้นที่
และสาธิตเรื่องของ เกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องดีและคลินิกที่นี่มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เราให้ความสำคัญคือการฟื้นฟูสภาพของผู้ป่วยหลังภาวะหลอดเลือดสมองนะครับที่เราว่าสโตรกเนี่ยนะครับ เราเน้นการฟื้นฟูสภาพ มีคลินิกเด่นอีกคลินิกหนึ่งคือการดูแลสุขภาพเรื่องแพทย์แผนไทยนะครับและทำกายภาพบำบัดอันนี้เด่นมากนะครับอันนี้ก็เป็นการจัดบริการให้สอดคล้องสอดรับ ให้กับพี่น้องประชาชนมี 18 คลินิกนะครับซึ่งครอบคลุมนะครับ เราต้องการจัดให้พี่น้องประชาชนมีโอกาสเข้าถึงการรักษาการดูแลสุขภาพได้ทั่วถึงเท่าเทียมโดยว่าสิงห์บุรีเองเป็นจังหวัดนำร่องนะครับในการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นมานะครับในเขตบริการภาคที่ 4 เนี่ยพฤษภาเป็นต้นไปก็จะทำให้ครอบคลุมทุกจังหวัดอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาส
ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสุเมธ ธีรนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ในนามของข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดสิงห์บุรี มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่จังหวัดสิงห์บุรี ได้ร่วมต้อนรับท่านประธาน และคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ต้องขอขอบคุณ ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2500
สิงห์บุรีที่เคารพยิ่ง ท่านนายกเหล่ากาชาด ของจังหวัดสิงห์บุรีท่านรองผู้ว่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้แทนของกรมแพทย์ทหารบก พี่น้องอสม พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนที่เคารพยิ่ง ผมต้องกราบขอบพระคุณ ที่ให้เกียรติให้โอกาสผม พร้อมกับ ผู้บริหารจากส่วนกลางและในส่วนพื้นที่ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
1คลินิกวัณโรค 2 คลินิกวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 3 คลินิกแพทย์แผนไทย 4 คลินิกสุขภาพจิต 5 คลินิกการตรวจ
ลุงเล็กได้ทดลองเดินดูนะคะโดยมีท่านรัฐมนตรีนะคะ
ขอให้เดินเตรียมตัวนะครับ และชุดที่สามก็จะเป็น หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับทุกท่าน
ค่ะนี่เป็นภาพแรกนะคะเชิญผู้บริหารระดับกระทรวงนะคะ
ที่ได้ขึ้นมา มีค่ามากเกินกว่าคำชื่นชมปฏิญาณตน จะขอ